โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายจะมาทำ ขนมบัวลอยจ้ะ ตาเพิ่นว่ายายเฮ็ดขนมบัวลอยให้กินแน่ว่าซั่นอยากกินของหวาน ยายก็เลยไปซื้อแป้งซื้อแป้งข้าวเหนียวมาจ้ะ กะทิ น้ำตาลจ้ะน้ำตาลโตนด ใบเตย เดี๋ยวยายผสมแป้งก่อน ทำขนมบัวลอยปั้นบัวลอย ปั้นบัวลอย แป้งข้าวเจ้าโอ้แป้งข้าวเหนียว ลุงซื้อก็ยายเฮ็ดขนมบัวลอยกินแน่หัวปวดซาน ตาก็ได้เนาะ แป้ง ครึ่งโล ใส่ไปหมดเลย วันนี้ยายจะใส่ อันนี้เอาไว้ เวลาต้มเนาะ นี่ วันนี้จะใส่น้ำแดงด้วยสีสวย ผสมน้ำแดง บัวลอยจะได้สวย ใส่กะทิสดด้วย อ่าใส่กะทิน้ำ ใส่กะทิลงไป อ๋อ เวลานี้ก็ ใส่น้ำแดงลงไป ล้างมือแล้ว ผสมมาดี ผสมน้ำแดง คนคนคนนวดไปเรื่อยๆ สีมันจะได้ออกมา มันจะได้งามเนาะ บัวลอยจะได้สีแดง <laughs> งามงามสีสวยสวยเด้ ผสมน้ำแดงเนาะ ผสมน้ำหวานน้ำแดง อ่านวดไปเรื่อย ผสมน้ำแดง อ่าน้ำเปล่าใส่ เทค่อยๆเทนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจังจะปั้นใส่ถาดเนาะ ตาเอ้ยมาซอยปั้นบัวลอยเด้อเด้ออยู่ไสล่ะ อยากกินบ่มาซอยเด้อบ่เฮ็ดให้กินเด้ นวดแป้งก่อน ที่จะได้ปั้น น้ำเปล่าด้วย ใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งน้ำแดงเนาะ สูตรของยายเว้ย <laughs> ให้สีมันสวยให้สีมันแดงเนาะ ใส่สีแดงลงไป หมดเลย นวด นวดก่อน นวดก่อนนวดก่อน สีใครจะงามละ อ่ะนวดใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย นวดใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ปั้นแล้วบัดนี้ สูตรของยายเองเนาะ ผสมน้ำแดง ผสมน้ำแดงผสมหัวกะทินวดลงไป นี่ <laughs> สีชมพูละ เดี๋ยวจะปั้นแล้วปั้นนี่ ตาเอ้ยมาช่วยปั้นหน่อยแล้วอยากกินนะ ไม่ใช่นี่มาช่วยปั้นเด้อ มาช่วย ปั้นใส่ถาดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยต้มน้ำ ต้มน้ำก็ต้มกะทิต้มน้ำกะทิแล้วก็เอาใบเตยใส่ นี่พอปั้นได้แล้ว สวย สีสวยสีชมพู ไหนละตาเอ้ย ป้าน้ำไปอยากกินเด้ ให้ยายทำบัวลอยให้ฮะ ใส่กะทิลงไปแล้ว ใส่ถาดเท ที่เหลือ จะได้ปั้นใส่นี่ บ่ให้มันติดกระถาดเนาะ อ่าเดี๋ยวปั้นใส่นี่ ปั้นให้เสร็จก่อนค่อยเอาไป ต้ม นี่ อ่ะ ใบเตย ปั้นบัดนี้ ตาเอ้ยมาซอยปั้นเด้อ เอาก้อนใหญ่ขนาดไหน <laughs> ก้อนใหญ่หลายเดี๋ยวมันจะ ติดคอเนาะเอาก้อนน้อยๆพอ โอเค ชื่อโอ้สวยดี <laughs> สวยงามดีเว้ยเนาะ สีชมพูอ่องต้องเลยเด้ใส่น้ำหวานใส่น้ำแดง เห็ดก้อนใหญ่เดี๋ยวมัน จะติดคอ ก้อนน้อยๆพอ ปั้นเสร็จ แล้วค่อยเอาไปเฮ็ดบัดนี้ นี่สูตรของยายเด้อเนี่ยบัดนี้โอ้ บ่แม่นสูตรของ ไผเด้อยายมักสีงามๆเนาะ งามๆสีชมพูอ่องตั้งเลย <laughs> ขนมบัวลอยโบราณนะ แต่คนอยากกินจักไปทางไหนบ่ดีบ่มาซอยปั้นเลย เอิ้นยายยาย ปั้นบัวลอยเฮ็ดขนมบัวลอยกินแน่ว่ะ พูดไปนอนเปอีกแล้วพูด เฮ้ยตานี่เนาะ รอกินอย่างเดียวตัวนี่ อืมทำยาวๆนี่ก็ได้ดอก บ่มาซอยไว้ ทำยาวๆแบบนี้ก็ได้อือ นี่ ตาเอ้ยมาซอยยายปั้นแน่ ปานนั้นอยากจะกินบัวลอยบัวลอย อยากกินไว้ก็มาปั้นเด้อ พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อนี้ อยู่ไสน้อเจ้า อยากจะถามสักหน่อย หมู่เจ้าอยู่ทางใดน้ออยู่บ้านใดน้ออยู่ใกล้ๆบ้านยายบ่ ยายอยู่ โคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ มาซอยยายมาซอยยายปั้น บัวลอยนี่เด้อพี่น้อง คนอยากกินบ่มาซอยแล้วนี่นอนอยู่ในเปลกุ๊บเลยพุ่นน่ะ เอ้ยตาก็ได้เนาะ ปานนั้นได้อยากกินอยากกิน อืมก้อนใหญ่แน่ก้อนน้อยแน่ อยากกินหลายเด้ว่า เวลาทำเรามาซอยเลยตานี่ ไอ้ปล่อยให้ยายเฮ็ดคนเดียวตัวนี่ อืมบ่ได้บ่ได้ตา ตามาซอยปั้นบัวลอยแหน่มา เดี๋ยวบ่ให้กินเด้ ไผสั่งให้ยายเฮ็ดนี่ เออเนาะ สั่งให้ยายเฮ็ดแล้วบ่มาซอยกันเลย เอาเปรียบกันนี่หว่า แบบนี้ โอ้รอกินอย่างเดียวเว้ย ไม่มีไผซอยเลย ให้แต่ยายเฮ็ดคนเดียวเนาะ ตาไปทางไหนเนาะไปเรียกตามาซอยก่อน โอ้ยตาก็ได้เนาะ อยู่ทางไหนเนาะนี่คือเห็นแวบๆอยู่แถวนี้ นั่งนานก็บ่ค่อยได้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวไปเรียกตามาซอยก่อน ย่างไปทางไหนเนาะตาหัน มันจะได้แล้วนะตาเอ้ยอยากกินก็นี่ โอ้ยไปตามตาก่อนเด้อ ให้มาซอยกัน ปั้นจะเสร็จแล้ว เหลือก้อนหนึ่ง <laughs> ปั้นจะเสร็จแล้ว คนอยากกินนอนหลับอาปากบ่ ยายไปส่องเบิ่งอาปากบ่อยู่ในเปลคนอยากกินขนมบัวลอยบ่มาซอยเลยเดี๋ยว ใกล้จะเสร็จแล้ว บ่เป็นหยังเฮ็ดเองก็ได้เนาะ นี่ ว้าย เหลือก้อนสุดท้ายแล้ว เหลือก้อนสุดท้ายแล้วปั้นให้มันแล้วก่อน ขนมบัวลอยนี่เนาะ บัวลอยมันทำยาก ทำไมถึงอยากกินจังเลย ถนนอยู่หน้าบ้านพี่น้องเดี๋ยวก็เสียงรถเดี๋ยวก็เสียงรถ เดี๋ยวก็มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็รถยนต์ ขอโทษขออภัยเด้อมีแต่เสียงรบกวน ทำให้มันแล้วก่อน บัวลอยมันทำยาก ทำไมถึงอยากกินจังเลย ตาเอ้ยบอกให้อยู่เฉยๆ ไปมาช่วยเลยมาปั้นบัวลอย อยากกินแล้วบ่มาซอย สูตรของยายบ่ยากพี่น้อง เอาน้ำแดง ผสมน้ำ ผสมหัวกะทิ อ่ะ มาอีกแล้วเห็นบ่มีแต่เสียงรถเสียงลาเลยเด้อพี่น้อง สูตรของยาย ผสมน้ำแดง ผสมหัวกะทิ ใส่แป้งเนาะ ใส่น้ำ นวดนวดนวดพอเหนียวแล้วก็ปั้น อ่ะ เกือบแล้วเลยเห็นบ่น่ะ ปั้นคนเดียวได้นี่ เหลือแค่นี้ เดี๋ยวจะไปตามตามมากินให้มันสุกก่อน ปั้นบ่ได้งามดอก กระบิดกระเบี้ยวสร้างมันเถอะ ว่าแต่มันแล้ว <laughs> ยากแท้ๆเด้ปั้นบัวลอยเนาะ มันต้องมีหลายๆคนช่วยกันปั้น ตั้งหม้อไว้แล้วก็ปั้นทิ้งใส่ทิ้งใส่ทิ้งใส่โลดทิ้งใส่หม้อโลด อันนี้ปั้นไว้ก่อนเนาะ คนเดียว บัวลอยมันทำยาก ทำไมถึงอยากกินจังเลย บัวลอยมันทำยากเนาะ กว่าจะปั้นได้ โอ้ย ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ก้อนปั้นงามแน่บ่งามแน่ก็สร้างมันเถอะ บ่เป็นหยัง บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ เฮ็ดกิน เฮ็ดปั้นจั่งใดก็ได้ตั่ว ปั้นยังไงก็ได้ ไม่ได้ทำขาย ทำกินเฉยๆ แล้วละนี่สุดท้ายแล้ว ก้อนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะไปสุกแล้วจะไปปลุกตามากินนอนหลับอยู่ในปีนอนหลับอาปากบ่อยู่ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว ปั่นเสร็จแล้วพี่น้องปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ้ง งาม ปั่นเสร็จแล้วบัดนี้เบิ้งพี่น้องนี่สีชมพูอองตอง ดูก้อนเมียงคอรอแคแล ปั่นคนเดียวเด้นี่ คนอยากพุ่นหลับอยู่ได้เปอาปากวออยู่พุ่นเดี๋ยวสุกก่อนจะไปเรียก ไปเรียกตาก่อน เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะต้มแล้วบาดนี่ เฮ้ย ปั่นตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ย คนอยากกินแล้วมามาซอยเลยเนาะปึ๊ไปนอน <laughs> นอนโกนอยู่ในเปพุ่นไปเบิ้งตะกี้ คนอยากกินบัวลอยไปนอนโกน <laughs> เดี๋ยวให้มันสุกก่อนจะไปปลุก <laughs> จะต้มแล้วบาดนี้พี่น้อง จะต้มแล้วเด้อบาดนี่ ไฟติดแล้ว อ่า ใส่น้ำ ใส่น้ำฝน อ่าน้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลโตนด ตาลโตนดเนาะ ใส่น้ำตาล เอาน้ำตาลนี่แหละเขาว่ามันแซ่บ นี่ น้ำตาลโตนด หวานหอมเด้ ทำบัวลอยหวาน อืม หอม เออเดี๋ยวไปตั้งไฟ เอาน้ำตาลใส่ก่อน อืม น้ำตาลเสร็จแล้วก็ ใส่กะทิบาดนี่ จะได้เอาไปตั้งไฟจะได้เอาที่ปั้นไว้มาเทเนาะใส่กะทิ โอ้ก็จะแซ่บเด้ ใส่กะทิสดนะจ๊ะ บ่ต้องไปผ่าดอกผ่ายากมันบ่มีมะพร้าวผ่า มันหายาก อ่าคนก่อน คนก่อน สูตรของยายเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สูตรของยาย แล้วแต่ชอบเนาะใครสิใส่หยังก็ได้ แต่ยายนี่ใส่น้ำแดง ให้สีมันสวย คนน้ำตาลก่อน คือจะบ่หวานดอกเอาอีก ใส่หลายๆโลดมันจะได้หวานอืม ถ้าบ่หวานก็ค่อยเติมลงไปเนาะ เด้อ แล้วทีนี้ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือ นี่ไม่ต้องไปเอาซ่อนเซินตวงดอกใส่นี่ละ อ่า นี่ อันนี้เกลือ ใส่คนก่อน เดี๋ยวค่อยต้ม คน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  คนน้ำตาลเสร็จแล้วก็ใบใบเตยวะดิ ใส่ใบเตยบัดน จะได้เอาไปตั้งไฟ ใบเตย ใส่ใบเตยบัดน ใบเตยหอม อืมอย่างหอมเลย โอ้โหปวดขานั่งหลายกับปวดขา ใบเตยหลายๆ มันหลายพูด นี่เอาจังซี่แหละ นี่ อันนี้ก็มัดเอา ไหนล่ะ คนอยากกินตื่นมาแล้ว <laughs> คนอยากกินบัวลอยตื่นมาแล้ว นี่มัดสิ ใส่ลงไป เติมน้ำอีก นี่ ตั้งไฟเลยบาดเนี่ย ไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว ไฟก่อน นี่ โอ้สีสวย ให้มันฮ้อนให้มันฮ้อนก่อน ค่อยเอามาใส่ ให้มันเดือดสักหน่อยก่อนเนาะค่อยใส่ เดือดแล้วเดือดแล้วหอมแล้ว กลิ่นใบเตยออกแล้ว อืมหอม เอาแป้งมาใส่บัดนี้ นี่ ใส่เลยบัดนี้ อืม ปั้นไว้แล้วเนาะสิยากหยังดอก อืม สีชมพู เอาอย่างนี้ นี่เป็นยังไงเป็นไง เอา <laughs> กระเด็นหนีไปทั่วเลยเอ้ย ตายตาย เออ <laughs> กระเด็นหนีไปทั่วพูดน่ะ <laughs> ตายแล้วมันกระโดดอีกนะแป้งอ่ะมันเหมือน กระสุนเลย <laughs> ตายยังกระโดดอีกนี่เอาเออบ่ไหวเว้ย ตายแล้วกระโดดย่องย่องเลยว่าสัน เออ ตายแล้วยังกระโดดอีกเนาะ เออ กระโดดเพื่ออะไร ตายพอแรงเหรอ อ้าวเดือดบัดนี้ เทลงกระโดดย่องย่องเลยว่ะ เออ โอ้ยฐานก่อนมันใหญ่พูดไว้ เทกระโดดย่องย่อง เอ้ยทานใส่กระป๋อเอ๊ะ กระโดดย่องย่อง อ่าเดือดเร็ว ปั้นยังจะกระโดดอีกเออเนาะ กระโดดไปใส่ อ้าว อ่า ไปธรรมชาติ คลื่นธรรมชาติทานธรรมชาติ อ่ะเดือดเร็วๆ กว่าที่ได้กินเอ้ยบัวลอยมันทำยาก ลำบากจริงๆบัวลอย กำลังเดือด เดือดแล้วเดือดแล้ว โอ้ยสีชมพูอ่องตองเลย งามแท้ อืมเดือดอยู่นี่ก่อน เดือดแล้วเดือดแล้วจะสุกแล้วมาดู นี่กำลังเดือดโอ้น่ากินสีสวยจริงๆ โอ้ นี่พี่น้อง หืม สีสวยจริงๆนี่สุกแล้วจ้า นี่โอ้โหน่า น่าอร่อยมากเรื่องเปียงสีชมพูอ่องต้องเลยบาดนี้ นี่ปรุงแล้วพี่น้อง ปรุงแล้วปรุงแล้วโอ้โหเบิ่งสีไปยัง สวยงามจริงๆเนาะ เนี่ยยายสูตรของยาย ใส่น้ำแดงโอ้โห นี่ปรุงออกมาแล้ว อุ้ยน่ากินจริงๆตาเอ้ยมากินเด้อเดี๋ยวรอยายสักรอให้มันเย็นสักหน่อย อืมอืม น่าแซ่บเว้ย บัวลอย มามามากินน้ำกันพี่น้องสุกแล้วบัวลอยยายบัวลอยมันทำไม่ยาก <laughs> ทีแรกมันทำยากยากเลย นะยายจะตักใส่เบิ้งบานเนี่ย เออเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน สีชมพู นี่ สีงามบ่ นี่ บัวลอยยาย นี่โอ้ยน่ากิน น่ากินเนาะ เออนี่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อนี่ มากินน้ำกันมากินน้ำกันจ้า เอ้ย หอมใบเตยหอมขนาดเลยนี่แหละ บัวลอยโบราณของยายเนี่ย บัวลอยบัวลอยทำมั่วๆสูตรของยายใส่ใบเตย ชิมจักหน่อยที ชิมน้ำมันก่อนเนาะ ตอนมาเดี๋ยวค่อยชิม
ตอนมันก็คายคือ
<laughs> อืม หวานมันหอมใบเตย มามามากินกันเด้อบัดนี้ นี่มา ใบบอนี่ใบเตยนี่ ใส่ใบเตยหอมกรุบเด้อ มาเดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นก่อนเนาะ เอ้ยปล่อยให้เย็นก่อน ปล่อยให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยกิน มันกำลังร้อน